พี่ชายที่แสนดี พระเอกสุดฮ็อตยอมรับตรงๆ หวงน้องสาวหนักมาก หากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของนางเอกสาวมุก วรนิษฐ์อยู่นั้น จะเห็นว่าพักหลังๆมานี้ เธอมักจะสวมใส่ชุดว่ายน้ำไปเที่ยวทะเลอยู่เป็นประจำ และด้วยความที่เป็นสาวโสด ก็ยิ่งฮอตเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไปอีกค่ะ และล่าสุดเมฆ จิรกิตติ์ พี่ชายแท้ๆของมุกได้ออกมาเปิดใจว่าห่วงน้องสาวเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็เข้าใจได้เพราะน้องโตแล้ว แต่เพราะหัวอกคนเป็นพี่ชายเลยอดไม่ได้ แต่ในเรื่องของความรักก็ไม่ได้เข้าไปก้าวก่าย ขอดูอยู่ห่างๆห่วงๆ เป็นพี่น้องที่สนิทและรักกันสุดๆค่ะ